ในที่สุดก็เดินทางมาถึงข้อมูลของเสาหลักคนสุดท้าย ตัวละครที่ใครหลายๆคนรอคอย เสาหลักแมลงโคโจชิโนบุนั่นเองครับ และต้องบอกเลยว่าในตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวละครชิโนบุน่าจะมีเรื่องที่คนอาจจะยังไม่รู้แบบน้อยมากๆเลยนะครับ เพราะข้อมูลของเธอเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็ยอมรับว่าเป็นตัวละครที่รับความนิยมในระดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเรื่องดาบพิฆาตอสูรแต่เชื่อไหมครับว่าค้นไปค้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วได้เรื่องของเธอมาถึง 20 เรื่องเลยครับ แต่ 20 เรื่องนี้เนี่ยมันมีเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะเจาะลึกลงรายละเอียดไปพร้อมๆกันครับ อันนี้คือรวบรวมจากในทุกเวอร์ชั่นมาให้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยครับ ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคต ถ้าคุณยังไม่อยากถูกสปอยครับ ผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวชิโนบุให้มากขึ้นกันเลยดีกว่าเลยนะครับ ผมว่าเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวชิโนบุนั้นเป็นผู้หญิงที่มีร่างเล็กมาตั้งแต่เด็กเลยครับ และด้วยเหตุผลนี้เองเลยทำให้ตัวเธอเนี่ยมีพละกำลังไม่มากพอในการบั่นคออสูรเหมือนกับพี่สาว เพื่อหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่าทางด้านของชิโนบุเนี่ยไม่มีแรงจับคาตานะเลยเหรอคำตอบคือมีนะครับเธอสามารถจับคาตานะแบบปกติเหมือนกับพวกเสาหลักได้ แต่มันติดเพียงแค่ว่าแรงเหวี่ยงของเธอเนี่ยไม่มากพอที่จะบั่นคออสูรเหมือนกับพี่สาวของเธอหรือคานาเอะอดีตเสาหลักบุปผานั่นเองครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอนั้นต้องหันมาใช้พิษในการกำจัดอสูรแทน ข้อต่อมาตัวชิโนบุและพี่สาวของเธออย่างคานาเอะนั้นเคยเกือบถูกอสูรฆ่าตายมาแล้วครับในเหตุการณ์ที่อสูรเนี่ยบุกเข้าโจมตีครอบครัวของเธอนะครับเธอได้สูญเสียพ่อกับแม่ไปและในช่วงที่เธอกำลังจะตายนั้น เธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากเสาหลักหินผาหรือคือเกียวเมนั่นเองครับและนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองเนี่ยติดตามเกียวเมมายังหน่วยพิฆาตอสูรและได้รับเข้าบรรจุเป็นนักล่าอสูรจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับอ๋อแล้วก็ตรงนี้เผื่อใครไม่รู้จริง ๆ ตัวชิโนบุนั้นเป็นลูกคนรวยนะครับแต่ก็อย่างที่พวกเราเห็นกันแหละครับเมื่อทั้งสองได้สูญเสียพ่อแม่ไปพวกเขาเนี่ยก็เก็บความแค้นไว้และอยากกำจัดอสูรแทนนะครับต่อมาผมคิดว่าข้อนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกฮะกันแน่ๆเลย คือพวกเราเห็นชิโนบุนิสัยแบบนี้เนี่ยแต่รู้ไหมครับว่าเธอเนี่ยชอบฟังเรื่องเล่าผีมากเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเล่าผีตำนานผีโบราณเนี่ยจะชอบฟังเป็นพิเศษ คือถ้าสมมติตัวชิโนบุอ่ะเกิดในยุคสมัยนี้และเป็นคนไทย ผมมั่นใจเลยครับว่าตอนนี้ตัวเธอคงนั่งเปิด YouTube แล้วฟัง Ghost Radio ทั้งวันแน่ๆครับ คือมีเรื่องผีให้เธอได้ฟังมากมายเต็มไปหมดเลยนะ ข้อต่อมาครับทุกคนรู้ไหมครับว่าพิษแต่ละครั้งที่ตัวชิโนบุใช้ในการกำจัดอสูรนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงสูตรอยู่ทุกครั้งที่เธอทำการโจมตีเลยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยกระบวนท่ามันแตกต่างกันไป ก็คือแต่ละกระบวนท่าจะมีพิษแต่ละชนิดที่ถูกบรรจุหรือถูกตัวชิโนบุเนี่ยเลือกไว้ในกระบวนท่านั้นๆครับต่อมาครับการผสมตัวยาของชิโนบุนั้นทำผ่านตัวฝักดาบนั่นเอง โดยพิษที่เธอใช้ต่อการโจมตี1ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ 50 มิลลิลิตรครับแล้วก็ตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าดาบคาตานะของชิโนบุที่เหมือนกับพวกเหล็กในผึ้งเนี่ยใครเป็นคนตีดาบเล่มนี้ให้กับเธอ ระหว่างหัวหน้าช่างตีดาบและลูกชายของเขาหัวหน้าช่างตีดาบเนี่ยตีดาบให้กับมิซึริไปนะครับส่วนลูกชายเนี่ยตีดาบคดเคี้ยวให้กับโอบาไนไป คำตอบก็คือคุณเทจจินนั่นเองครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่2สาเหตุหลักๆนะสาเหตุแรกก็คือคุณเทจจินเนี่ยมักจะเลือกตีดาบแบบพิเศษแปลกๆพวกนี้ให้กับผู้หญิงก่อนเป็นอันดับแรกนั่นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมมิซึริกับชิโนบุถึงได้คุณเทจจินที่เป็นหัวหน้าช่างหมู่บ้านตีดาบที่ถูกขนานนามว่าเป็นช่างตีดาบที่เก่งที่สุดในยุคสมัยนั้นเนี่ยมาตีดาบให้นั่นก็เพราะว่าพวกเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงตรงสเปคแกนั่นเองครับส่วนอีกข้อนึงก็คือดาบของชิโนบุเนี่ยมีการทำที่ค่อนข้างยากคล้ายๆกับกรณีเดียวกันของมิซึริครับนอกจากตัวดาบที่มันจะต้องเป็นเหมือนเหล็กคอยซึมซับพิษได้แล้วเนี่ยตัวฝักดาบที่คอยทำการเปลี่ยนตัวผสมพิษอยู่ตลอดเวลามันก็ค่อนข้างตีได้ยากคงไม่มีใครทำได้นอกจากพี่แกด้วย2เหตุผลนี้เองก็เลยทำให้คุณเทจจินเนี่ยต้องมาดูแลในส่วนนี้ครับต่อมาครับถึงแม้ชิโนบุจะเป็นเสาหลักและเราจะเห็นว่าเธอเนี่ยอยู่ในแนวหน้าเป็นสายบูตลอดแต่รู้ไหมครับว่างานหลักจริงๆของเธอนั้นก็คือสาย support เพราะว่าตัวชิโนบุนั้นนับว่าเป็นบุคลากรเพียงไม่กี่คนภายในหน่วยพิฆาตอสูรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ครับแล้วก็เห็นนิ่งๆแบบนี้เนี่ยแต่รู้ไหมว่านิสัยจริงของชิโนบุเนี่ยเป็นพวกหัวร้อนแบบสุดๆเลยนะสังเกตได้จากตอนที่ตัวเธอไปช่วยเหลือคานาโอะมาหรือตอนที่เห็นคานาเอะพี่สาวของเธอกำลังจะตายนะครับแต่ว่านิสัยหัวร้อนนี้ของชิโนบุนั้นก็ได้หายไปหลังจากที่คานาเอะตายตัวชิโนบุจากที่หัวร้อนเนี่ยก็หันมายิ้มแย้มให้กับน้องๆมากยิ่งขึ้นครับตรงนี้เผื่อใครไม่ทราบนะครับเหล่านักล่าอสูรไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ถูกส่งเข้ามาในคฤหาสน์ผีเสื้อซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับไม่แน่ก็ 100% เลยนะพวกเธอเหล่านั้นจะได้รับการดูแลจากชิโนบุและถูกเรียกว่าน้องอารมณ์เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอะและเหตุผลที่ชิโนบุต้องเริ่มหันมายิ้มแย้มเนี่ยเพราะว่าตัวเธอต้องมาเป็นผู้นำแล้วไงครับแล้วก็ต้องมาคอยฝึกผู้สืบทอดอีกเผื่อตรงนี้ใครไม่ทราบจริงๆชิโนบุเนี่ยมีผู้สืบทอดมากกว่าคานาเอะนะครับแต่ผู้สืบทอดส่วนใหญ่ของชิโนบุเนี่ยก็ล้วนตายไปในการปฏิบัติภารกิจนั่นแหละและก็ตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามีใครรู้กันหรือเปล่านะครับว่าจริงๆแล้วชุดแต่แรกเริ่มเดิมทีของชิโนบุนั้นจะคล้ายๆกับของมิซึริเลยครับก็คือมีการโชว์หน้าอกนั่นเองแต่ว่าตัวชิโนบุเนี่ยรู้สึกไม่ชอบครับเธอเลยทำการหยิบชุดนั้นมาและทำการเผาต่อหน้าต่อตาไอคาคุชิแว่นหื่นที่มีชื่อว่ามาเอดะที่เป็นคนตัดชุดให้กับนักล่าอสูรส่วนใหญ่นะจริงๆผู้หญิงทุกคนเนี่ยที่มาเอดะตัดชุดให้ได้รับชุดแบบนั้นหมดเลยนะครับต่อมาครับเมื่อพูดถึงเรื่องเสื้อแล้วทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเสื้อคลุมฮาโอริหรือเสื้อคลุมตัวนอกของชิโนบุเนี่ยจริงๆลวดลายมันคืออะไรกันแน่มันคือรอยแตกอย่างนั้นเหรอคำตอบคือไม่ใช่นะครับมันคือลวดลายของปีกผีเสื้อนะและเมื่อเราพูดถึงเสาหลักเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเหล่าเสาหลักภายในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยที่เป็นผู้หญิงจริงมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแค่2คนเท่านั้นไม่นับคนที่ตายไปแล้วนะนั่นคือชิโนบุกับมิซึริครับและด้วยเหตุผลนี้เองเนี่ยเลยทำให้ทั้งสองคนนั้นสนิทกันมากเลยนะชนิดที่ว่าตัวมิซึริเนี่ยติดชิโนบุสุดๆเลยครับมีอะไรเนี่ยก็คอยเขียนจดหมายหาให้แต่สุดท้ายมิซึริเขียนจดหมายให้กับผู้ชายมากกว่าผู้ชายคนนั้นคือโอบาไนนะครับแถมด้วยความเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงเนี่ยทั้งสองก็มักจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับอย่างมิซึริเนี่ยก็อยากมาสอนทำอาหารให้กับชิโนบุหรือบางทีเวลาเธอเจอเรื่องทุกข์ร้อนใจอย่างเรื่องความรักเนี่ยก็มาปรึกษาชิโนบุด้วยแต่ด้วยการที่ว่าตัวชิโนบุนั้นไม่เคยมีแฟนหรือคนรักมาก่อนเลยทำให้เธอบอกอาการพวกนั้นกับมิซึริไปเป็นแนวแบบศัพท์ทางการแพทย์ซะมากกว่าครับก็คือไม่สามารถปรึกษาเรื่องความรักอะไรกับชิโนบุได้เลยแล้วก็ในมังงะตอนที่ 562 ในช่วงที่ชิโนบุได้คุยเรื่องที่จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นพิษหมายถึงทั้งร่างกายนะครับไม่ว่าจะเครื่องในหรือเลือดก็แล้วแต่ในช่วงแรกที่ตอนนี้ได้ออกมาข้อมูลได้บอกว่าพิษในร่างกายของชิโนบุนั้นจะอยู่ที่ 70 เท่ามากกว่าพิษปกติแต่ทว่าในฉบับรวมเล่มที่ 19 ก็คือเป็นข้อมูลใหม่ที่อัปเดตล่าสุดนะครับจะมีการแก้ไขข้อมูลว่าพิษที่อยู่ในร่างกายของชิโนบุนั้นมันคือ 700 เท่าไม่ใช่ 70 เท่าครับและทุกคนรู้กันไหมครับว่าจริงๆแล้วปานแมลงเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันกับปานตะวันเลยนะนั่นคือเป็นปานที่ไม่มีเลขกระบวนท่าแต่จะใช้เป็นชื่อเฉพาะของปราณปานนั้นครับและทุกคนรู้กันไหมครับว่าในข้อมูลของทาง Official นั้นพวกเขาเคยบอกเอาไว้ว่านอกจากพิษที่เคลือบตัวดาบแล้วตัวชิโนบุเองยังมีปากที่อาบยาพิษไว้ด้วยครับคือไม่ได้เอาพิษไว้ที่ปากนะแต่หมายถึงเธอพูดจาจิกกัดเก่งเวลาเอื้อนเอ่ยวาจาอะไรออกมาเนี่ยมันเหมือนกับพิษที่ไปทำร้ายคนได้เลยครับยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่เธอเกลียดเนี่ยอารมณ์ก็จะแบบไปลงนรกซะไอเวนอ๋อแล้วก็ไหนๆพูดถึงชิโนบุแล้วเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงความน่ารักใช่ไหมครับทุกคนรู้กันไหมครับว่าชิโนบุเนี่ยเลี้ยงสัตว์ด้วยนะสัตว์ที่เธอเลี้ยงเนี่ยคือปลาทองชื่อว่าฟุกุครับอารมณ์หมายถึงแบบอ้วนฟูอะไรแบบเนี้ยอยากเลี้ยงให้ปลาทองของเธออ้วนอุดมสมบูรณ์แต่เหตุผลที่เธอไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ตัวอื่นได้และต้องมาเลี้ยงปลาทองมันมีเหตุผลนะเพราะว่าตัวเธอเนี่ยแพ้สัตว์ที่มันมีขนนั่นเองครับต่อมาครับมุมมองที่มีต่อเสาหลักคนอื่นๆโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตัวชิโนบุก็ค่อนข้างชื่นชมหมดเลยนะแต่ก็จะมีราวๆอยู่ประมาณ 4-5 คนที่เธอรู้สึกว่า ชมมันดีหรือเปล่านะเริ่มจากคนแรกเลยครับตัวละครตัวโปรดผมเลยโทคิโทมุอิจิโร่หรือน้องมุยเสาหลักหมอกนั่นเองสำหรับชิโนบุมองเด็กคนนี้ว่าอะไรรู้ไหมครับปากดีใช่ครับ <laughs> ฟังไม่ผิดคนต่อมาครับกิยูเสาหลักวาลีไอ้เจ้านี้ก็พูดน้อยเกินไปคนต่อมาเสาหลักเพลิงลูกพี่เขียวจูโร่ไอคนนี้ก็พูดไปเรื่อยบางครั้งคุยกันทีเหมือนคุยกันคนละเรื่องเดียวกันและคนสุดท้ายซานิมิเสาหลักวายุคนนี้เนี่ยแอบชอบพี่สาวของตัวเองอยู่ใช่ไหมเลยทำให้ชิโนบุรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเวลาเจอกันทีไรเหมือนพูดเป็นอยู่ประโยคเดียวเพราะพอเจอหน้าชิโนบุปุ๊บเป็นไงสบายดีไหมและถ้าใครเคยดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้ของตัวซานิมินั้นก็จะรู้ว่าเหตุผลที่ซานิมิทักชิโนบุนั้นจริงๆก็ไม่ได้อยากทักหรอกแต่เป็นเพราะว่าชิโนบุเนี่ยเป็นน้องสาวของคนที่ตัวเองแอบชอบแล้วพอเจอหน้ากันเนี่ยก็เหมือนคุยหน่อยตามธรรมเนียมอะไรประมาณนั้นนะครับต่อมาครับตัวชิโนบุนั้นติดอันดับที่3ในบรรดาเสาหลักที่เข้าถึงง่ายที่สุดแบบเป็นมิตรคุยด้วยแล้วใจฟูแล้วก็ถ้าใครได้ดูภาคการสั่งสอนเสาหลักก็จะเห็นว่าตัวชิโนบุเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมในการสั่งสอนถูกไหมครับนั่นก็เพราะว่าตัวเธอนั้นจะต้องร่วมมือกับคุณทามโยะและก็ยูชิโร่ในการคิดค้นตัวยาเพื่อเอาชนะพวกข้างขึ้นกับมุซันให้ได้แต่ทุกคนรู้กันไหมครับว่าในช่วงที่คิดค้นตัวยาอยู่นั้นตัวชิโนบุเนี่ยเคยเกือบจะซัดกับยูชิโร่หลายรอบแล้วเพราะชิโนบุเนี่ยไม่ชอบคุณทามโยะที่เป็นอสูรและไอ้เจ้ายูชิโร่เนี่ยมันก็มี sense ไงคือใครไม่ชอบคนที่ตัวเองรักมันก็รู้ใช่ปะมันก็เลยแผ่รังสีอยากจะฆ่าชิโนบุเว้ยนี่ก็เลยทำให้สองคนนี้เนี่ยเคยเกือบตีกันนะครับโดยคุณทามโยะก็นั่งงงแบบว่าเอ๊ะสองคนนี้มีอะไรกันหรือเปล่านะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับถึงแม้ตัวชิโนบุจะนับว่าเป็นเสาหลักที่ต้องสูญเสียชีวิตไปไวที่สุดในช่วงภาคปราสาทไร้ขอบเขตแต่ตัวเธอนั้นก็นับว่าเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้พวกทันจิโร่เอาชนะมุซันได้ครับเพราะในช่วงที่คุณทามโยะทำการคิดค้นยาที่เปลี่ยนอสูรให้กลับมาเป็นมนุษย์ได้แล้วนั้น ชิโนบุเนี่ยก็ได้คำนวณเผื่อความเป็นไปได้เอาไว้ครับที่ว่าตัวมุซันนั้นอาจจะมีความต้านทานยาที่ทำให้อสูรเป็นมนุษย์ได้เธอจึงแนะนำคุณธรรมโยะให้คิดตัวยาเพิ่มเติมและช่วยสนับสนุนในการสร้างยาขึ้นมาครับและสุดท้ายแล้วพวกชิโนบุก็ได้ตัวยาเพิ่มเติมมาอีก3ตัวนั่นคือยาสลายเซลล์ยาแก่ชราและก็ยาระงับการแบ่งตัวนะครับอ๋อเกือบลืมไปจริงๆยามันไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับมันยังมียาพิเศษอีกตัวหนึ่งที่โผล่มาตอนเกือบจบเรื่องเลยนะมันคือยาที่ทำให้อสูรเนี่ยกลับคืนร่างเป็นมนุษย์แต่มันคนละสูตรกับของคุณธรรมโยะนะโดยสูตรนี้ตัวชิโนบุเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองและฝากไว้กับคานาเอะนะครับโดยในภายหลังคานาเอะก็จะใช้ตัวยานี้กับทันจิโร่ที่ได้กลายเป็นอสูรไปแล้วนั่นเองครับและนี่ก็คือ 20 เรื่องที่คุณอาจจะรู้แล้วหรืออาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโคโจชิโนบุเสาหลักแมลงผู้ที่มีน้ำเสียงเย็นชาแต่ก็เต็มไปด้วยความสดใสและยังแผ่วพราวไปด้วยเสน่ห์เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วพวกคุณได้รู้จักกับชิโนบุกันมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ยเอาไว้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับชิโนบุนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยและถ้าเกิดอยากจะรู้เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้ของตัวละครตัวไหนในเรื่องดาบพิฆาตอสูรอีกก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่